สวัสดีครับ วันนี้ก็ เหมือนกับทุกคลิปนะครับจะมาอัดคลิป เพื่อเป็นการสอนแนวทางหรือว่าขั้นตอนในการสร้างใบงาน ซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาถึงใบงานที่ 7 นะครับใบงานที่ 7 โดยลักษณะของใบงานที่ 7 ก็จะมีลักษณะเหมือน ในรูปตอนนี้ครับเห็นตอนรูปตอนนี้ เป็นลักษณะของสปริงนั่นเองนะครับสปริง ก็ไม่มีความยากมากนะครับใบงานนี้ ไม่ยากเกินความสามารถของเรานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับใบงานนี้ เริ่มจากการสร้างหน้าใหม่ขึ้นมาหรือว่าหน้า new ขึ้นมานะครับ เลือกที่ part นะครับโอเค แล้วเลือกไปที่นะครับ front plane นะครับ ว่าสปริงเราจะยืดขึ้นใช่ไหมยืดขึ้นแล้วก็เลือก front plane จากนั้นใช้คำสั่ง circle หรือวงกลมตัวนี้ มาสร้างให้ตรงกลางจุด origin จุดสีแดงตัวนี้ให้ถึงกลาง ก็ได้ขนาดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปเอา smart dimension นะครับมากำหนดขนาดให้มัน เท่ากับ30 30พอได้ขนาด 30ปุ๊บนะครับ ให้เราไปที่ภาพ isometric ตรงนี้นะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อถ้าเรายืดสปริงขึ้นไปเราจะได้มองชัดนะครับมองชัดขึ้น เราจะได้เห็นในขั้นตอนต่อไป ต่อไปนะครับเราก็ ไปที่คำสั่ง feature ตรงนี้ เลือกที่ curve ตรงนี้เส้นโค้ง เลือก helix เห็นไหม ถ้าเราสร้างภาพ isometric มันจะชัดขึ้นนะครับชัดขึ้น มันจะร่างมาให้เราก่อนว่าเราต้องการแบบนี้ไหม โดยนะให้เราเลือกที่อย่างแรกเลยก็เลือกไปที่ Height and Elevation ตรงนี้ ให้เลือกที่ Height and Elevation เลือก Content ความสูงมันเท่ากับ70นะครับ70อันนี้ก็คือจำนวนชั้นของมันเท่ากับ5นะครับสูงกว่า5จุดเริ่มต้นของมันองศาในการเริ่มต้นของไอ เส้นสปริงตัวนี้เท่ากับ0เราติ๊กถูก พอได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะไปสร้าง สปริงนะครับโดยการ คลิกที่ปลายของสปริงด้านล่างตัวนี้1ครั้งนะครับ คู่กับเส้นนะครับ ไปเลือกตัวนี้นะครับ เลือก plane เลือก plane มันจะได้หน้า plane ใหม่ขึ้นมา1 plane ตัวนี้ เพื่อให้เราสร้างวงกลมขึ้นมาได้เราติ๊กถูกไป จากนั้นให้เราสร้าง เส้นวงกลมนะครับโดยใช้ circle หรือวงกลมตัวนี้ มาสร้างวงกลม กำหนดขนาดให้มันเท่ากับ5 ติ๊กถูกนะครับติ๊กถูกไป จากนั้นนะครับให้เราไปสร้างเป็นรูปแบบสปริง โดยเลือกที่เมนู Feature ตรงนี้ เลือก Sweep Boss นะ Sweep Boss ตรงนี้ โดยนะครับเมนูด้านซ้ายมือตรงนี้ มันจะบอกว่าสีฟ้าเนี่ยให้เลือกบริเวณวงกลม เส้นวงกลมตรงนี้ สีชมพูให้เลือกบริเวณ เส้นของสปริง มันก็จะสร้างเราอัตโนมัติของมันนะครับ เราก็ติ๊กถูก ติ๊กถูกไป พอได้หน้านี้มาแล้วก็ซ่อนแผนก่อน หน้านี้ จะเห็นได้ว่าครับ ด้านบนมันจะมี พื้นที่เป็นระนาบในการรับแรงช่วยรับแรงครับตรงนี้ ระนาบตรงนี้ ซึ่งของเรา ยังไม่มีใช่ไหมยังไม่มีซึ่ง ถ้าจะรับแรงจริงๆ ส่วนนี้ต้องโดนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องสร้างเพิ่มขึ้นมาอีก ให้มันอีกครบอีกรอบประมาณรอบหนึ่งโดยกำหนดมุมเอาทีหลังนะครับ ทำยังไงแล้วก็ แรงเงาที่ผิวด้านล่างก็ normal to นะครับ ให้ไปที่สเก็ต เลือกผิว เลือก constraint หนึ่งครั้งจะเห็นได้ว่า มันจะยังไม่ขึ้นอะไรที่ขึ้นมานะครับยังขึ้นอะไรขึ้นมาเราก็ สร้าง โดยใช้คำสั่ง center line ลากจาก จุด origin ตรงนี้ขึ้นไป สังเกตมุมด้วยนะครับมุม 90 องศานะครับ 90 องศา มันจะได้ตรงนะ โดยเราจะใช้ เส้นปะตรงนี้ในการอ้างอิงในการสร้าง ชิ้นงานให้มันยืดออกมาอีกนะเราก็ไปที่ Feature Revolve นะครับ Revolve ตรงนี้คลิกหนึ่งครั้ง มาคลิกที่เส้นงาน มันก็จะลายเงาเราขึ้นมากำหนดมุม 90 องศา เราจะยืด 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกจะเป็นมุม 90 องศา ครั้งที่ 2 จะเป็น 180พอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บเราก็ทำอีกครั้งหนึ่ง แรงเงาแล้วก็ตั้งขึ้น normal to จากนั้นเลือก sketch Constraint เลือกเส้นเหมือนเดิมครับ เลือกเส้นทุกครั้งที่เราสร้าง กันไป 90 องศา จากนั้นเราก็เลือก Feature Revolve สร้างมาอีกเท่ากับ 180 องศา ติ๊กถูกไป เห็นไหมมันจะมีพื้นที่นะครับในการ รับแรงตัวนี้ขึ้นมาเพิ่ม เราจะสร้าง2ครั้งจำได้ไหม2ครั้งนะ2ครั้ง ด้านบนนะครับด้านบนก็ทำเหมือนกัน เมื่อกี้เลยนะครับ2ครั้งเหมือนกัน Sketch Content สร้างเส้นประเหมือนเดิม เส้นประเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปที่ Feature Revolve กำหนดมุมเท่ากับ90ใช่ไหมครั้งแรก90ติ๊กถูก ดูดีๆนะครับว่ามันจะยืดออกไปด้าน ซ้ายด้านขวาเราต้องการให้มันยืดทางด้านขวาใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้มันยืดมาฝั่งซ้ายแปลว่าผิด แล้วกดสลับทิศทางให้มันซะตรงนี้นะครับ ก็ยืดมาฝั่งขวาที่ถูกต้องเราติ๊กถูก อีกครั้งหนึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมแรงเงา normal to แล้วก็เลือก sketch content ไอ้ convert นะครับ convert จากนั้นเราก็ สร้างเส้นประเหมือนเดิม ให้ได้มุมครับให้มุม90องศาตรง ไปที่ Feature Revolve เหมือนเดิม ในเงาเหมือนเดิม180ใช่ไหมครั้งที่2ต้อง180เห็นไหม ไปอีกแล้วฝั่งนึงไปแล้วต้องการมาให้ยืดมาฝั่งขวามือแล้วก็สลับข้างให้มัน ทีนี้มาติ๊กถูก นะ เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ ใบงานที่ 7 รูปแบบของสปริงนะครับสปริง คงไม่ยากเกินไปสำหรับพวกเรานะครับ ไม่มีความซับซ้อน ไม่ยากไม่ซับซ้อนนะครับอาจจะง่ายเกินไปด้วยซ้ำนะครับในงานนี้ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปงานที่ 8 เดี๋ยวจะมาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ก็จบเท่านี้ครับ